ค่ะสวัสดีค่ะน้องเมย์
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับน้องเม
บ่เห็นโดนเนาะ
ะ
ย์
มื้อนี้มาสวดมนต์เลยเนาะค่ะเนาะมากับคุณพ่อสิทธิ์เนาะเป็นจั่งใดเนาะหายไปไสโดนค่ะ
จ้า บ่กล้าออกจากฮอดบ้าน ย้านโควิดแรง
<laughs> คือกักตัวเจ้าของ
แม่นจ้ะ
ว่าอยู่บ่เห็นหลายงวด เป็นจั่งใดอั่นงวดที่ผ่านมาพ่อได้โชคได้หมานนำเพิ่นบ่
กัดเขี้ยวบ่ซื้อ เพราะได้
เอ้า
ได้ ได้มาหลายงวด งวดนี้ก็เลยย้านเขาเอาคืน แต่ว่าพากันเว้าอยู่ว่านั่น ฝัน ฝันว่านั่นได้ขี่รถ
อืมงวดที่แล้วบ่นี่
แม่นจ้ะ
โอ้คัน
ได้ขี่รถส่งแก๊ส
อืมน้องเมย์ไปเฮ็ดงานส่งแก๊สเด้อเนาะ
จ้า
อ้าวทะเบียนรถส่งแก๊สแม่นหยังค่ะงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วมันไอ้เจ็ดสี่ห้า มัน หนูว่ามันลดลง เพิ่นก็บอกอยู่ว่าเป็นรถเพิ่นว่า
อืม
แต่ก็บ่ซื้อ แล้วมื้อไอ้ มื้อนั้นเถ้าแก่ก็เขียนให้ เก้าห้าศูนย์
อืมเพิ่นได้มาเก้าห้าศูนย์
จ้า
บัดเฒ่าแก่ซื้อเลขบ่ค่ะ
เพิ่นบ่เล่นเลขจักเทื่อ
อ้าวติเพิ่นคือบ่เล่นเลขน้อบาดนี้เก้าห้าศูนย์ว่าซั่นอืมโอ้เพิ่นซื้อลอตเตอรี่เก้าเพิ่นซื้ออั่นลอตเตอรี่อยู่
เพิ่นมีตั้งแต่ซื้อลอตเตอรี่ จ้า เพิ่นซื้อแปดศูนย์พู้น เพิ่นว่าเพิ่นนั่น
<laughs> ได้เก้าห้าศูนย์ไปซื้อแปดศูนย์
จ้า
โอ้ยบานไปเอามาแต่ไสน้อบาน
แต่เจ้าของ เจ้าของ อั่น ว่าสิซื้ออยู่
อืม
แต่ก็ย้านเขาเอาคืน
โอ้ว่าสิซื้อนำเจ้อยู่หั่นย้านเขาคืน
จ้า เพราะได้มาหลายงวดแล้ว
บัดนี้ฝันบ่งวดเนี่ย
ฝันอยู่
โอ้ฝันว่าจั่งใดคะน้องเมย์
อั่น ฝัน ฝัน ไอ้ พอเลขออกหนูก็มาฝันเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าอยู่บ้านเจ้หั้นเฮ็ดได้เฮ็ดบุญใหญ่ เฮ็ดบุญน่ะ
อืม
เฮ็ดบุญใหญ่ เรือน เพิ่น มื้อนั้นเพิ่นก็สิไปเฮ็ดไอ้ร้านพระ มาฝันว่าได้เฮ็ดบุญใหญ่
ค่ะ
แม่เพิ่นก็เลยจูงมือบอกว่าเฮ็ดจั่งซี้เด้อ จัดจั่งซี้เด้อร้านพระ แต่ว่าเจ้หั้นเขียนรายการซื้อของให้ ก็เลยถามเจ้ว่า เอ้า เจ้มันแปดร้อยสี่บาทบ่ เจ้ว่าบ่แม่นแปดร้อยถ้วนแต่หนูเบิ่งจั่งใดก็ว่าเป็นแปดร้อยสี่บาท
อืม อืมแปดร้อยสี่บาทนี่เป็นแปดศูนย์สี่บ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
แต่เจ๊บอกว่า
แปดร้อยถ้วน
โอ้มันก็ตัวเดียวกันเนาะผิดแต่ตัวท้ายเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม คือเถียงกันในความฝัน
เถียงกัน
แล้วสรุปแล้วตกลงกันได้บ่ค่ะว่าตัวใด
ก็เลยไปซื้อแปดศูนย์สี่ไว้ ดึงลอตเตอรี่ไว้แล้ว
โอ้ซื้อไว้แล้วตินี่
เรียบร้อยแล้ว
คืออั่นมักแปดศูนย์สี่
จ้า
อื
เพราะบ่เคยฝันบ่เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อ
ม
แล้วมาฝันติดต่อกันว่าเลาได้เฮ็ดบุญใหญ่สองมื้อซ้อนกัน
อืม โอ้อยู่บ้านน่ะบ่คะ
แม่นอยู่บ้านอยู่บ้านหม้องเพิ่นอยู่ล่ะจ้ะ
สิบ่ออกทะเบียนบ้านซะบ่
ทะเบียนบ้านเพิ่นเจ็ดศูนย์
อ้าวเจ็ดศูนย์ตัวเดียว
จ้า จ้า เจ็ดศูนย์ทับอิหยังนี่ล่ะ
ห่วย ซื้อง่ายแท้บัดนี้เจ็ดศูนย์มีทับหยัง
เจ็ดศูนย์ทับอิหยัง ต้องถามเลา
ถามเราเบิ่งดูถามเบิ่งดูไอ้สิทธิ์เรามีทับบ่ทะเบียนบ้านหยังว่าซั่น
เจ้อั่น บ้านตึกเจ้ ไอ้เจ็ดศูนย์ทับอิหยังจ้ะ เจ็ดศูนย์ทับหกสาม
โอ้ เอาละบาดนี่หกสามเจ็ดศูนย์ทับหกสามตัดเรียบร้อยสองตัวเจ็ดศูนย์กับหกสามสิบ่มาทะเบียนบ้านพร้อมบ่น้องเมย์
จั่งว่า
คืออยู่เด้นี่หกสามอืมเจ็ดศูนย์กับหกสามนี่คืออยู่คันแม่นเจ็ดมาอีกสิเฮ็ดจั่งใดน้อแปดศูนย์สี่แปดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์กับหกสามคือทะเบียนบ้านเนาะ
มันคืออยู่ แม่นจ้ะ
แต่ว่าเสี่ยงหลังจากที่ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วนี่เราเสี่ยงนี่เราฝันดีมาตลอดบ่มีแนวโน้มบ่
ฝัน ฝันดีมาตลอด
ฝันว่ามีแต่แนวได้จั่งซี้บ่
แม่นจ้ะ
อืม
ฝัน ฝันน่ะว่าเขาเจ้าหาบมาให้
โอ้
หาบเงินมาให้
หาบเงินมาให้เลย
แม่น
ป๊าด
มื้อนี้ก็เลยไปดึงไว้อีกใบหนึ่ง
ตัวใดก่อค่ะที่ดึงไว้
ดึงก็ตัวเก่าแต่ว่ามันเป็นเก้าศูนย์สี่ส่ำนั้นล่ะ
โอ้แต่ท้ายนี่สิศูนย์สี่ตลอด
แม่นจ้ะ
สิบ่หลุดศูนย์สี่
บ่
เสี่ยงแบบฝันว่าเขาหาบเงินมาให้อ๋อเป็นตาคือแต่น้องเมย์เลขตัวนี้ศูนย์สี่เนี่ย
หนูก็มักอยู่เดะ
อืม มักเนาะคันซื้อแล้วมันฝันดีแหมก็สิว่า
มัก จ้า
เป็นคือทรงคือๆอยู่แปดศูนย์สี่ป๊าดฝันดีแต่เก่าคันเคยฝันแนวนี้บ่ค่ะ
ฝัน คันฝัน คันฝันแนวนี้นี่สิได้
อืม
สิได้เลข ไอ้ สิได้เงิน เลขสิแตก
เลขสิแตกคันฝันได้หาบเงินหาบทองเนี่ย
แม่น แม่นจ้ะ
อืมคือเราบ่ตีเป็นตัวอื่นเราเอาแต่เลขเราเสี่ยงโลดเนาะ
แม่นจ้ะ
ได้หาบเงินหาบทองเลขเข้าบาดนี้คันโอ้ยซั่วสิได้พ้อเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวใกล้ๆมื้อก็สิได้ถามอีกเนาะอันน้องเมย์แจกเบอร์โทร เอฟ ซี ได้บ่ค่ะ
ได้จ้ะ
เพราะว่าอั่นซั่วสิได้พ้อกัน เอฟ ซี ก็สิได้โทรหาโลดเนาะ
แม่น
ค่ะบอกเบอร์โทรเพิ่นแหน่ค่ะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เก้าสี่หก
เก้าสี่หก
สองสามเจ็ดเก้า
สองสามเจ็ดเก้าทวนอีกนะค่ะ
ศูนย์เก้าสี่ เก้าสี่หก สองสามเจ็ดเก้าค่ะ
สองสามเจ็ดเก้าค่ะเอาโทรโทรหาเพิ่นได้เด้อค่ะใกล้มือโค้งสุดท้ายค่ะบางที่เก่าส่วนสิพ่อเนาะน้องเมย์มื้อนี้ออกมาสวดมนต์เนาะ
จ้า มาสวดมนต์
มาเสริมดวงมาสวดมนต์ก็เลยได้พ้อกันค่ะในคลิปนี้ก็สิได้ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเนาะค่ะกับ
จ้านึกก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ้าโชคโชคมันมันให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาเด้อจ้า งวดนี้ก็ขอให้ได้ทุกคนเด้อจ้า
สาธุน้องเมย์ให้พรนาคน้อยให้พรเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะให้ เอฟ ซี สุขๆหมานๆเด้อค่ะก็ขอบคุณน้องเมย์ได้หลายค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ